ใดนะคะขอความกรุณานะคะ ท่านใดที่รู้สึกวิงเวียนศีรษะนะคะคล้ายจะเป็นลมนะคะ หรือมีโรคประจำ
เดินทางด้านซ้ายมือของท่านจะไม่มีเก้าอี้นั่งนะคะ ขอความร่วมมือด้วยนะคะ เพื่อความสะดวกในการเดินของท่านเองนะคะ ขอความร่วมมือด้วยนะคะ ซ้ายมือของเก้าอี้เท่านั้นนะคะ เดินเป็นสี่แถวเดินทางด้านซ้ายมือของเก้าอี้เท่านั้นนะคะขอไม่ได้ห้ามให้ท่านไม่นั่งนะคะท่านนั่งได้แต่ท่านจะนั่งได้แค่เก้าอี้ทางด้านขวามือของท่านเท่านั้นนะคะ
ของวัตถุเล็กนะครับ ท่านที่เป็นจิตอาสานะครับที่จะมาร่วม ไม่สามารถใช้งานได้ นะครับช่างที่ดูแลช่วยมาดู ประชาสัมพันธ์ประชาสัมพันธ์
ค่ะน้องๆอาสาค่ะ แล้วท่านก็มาดูแลด้วยความห่วงใยพี่น้องประชาชนค่ะเนื่องจากมีพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเมื่อวานนี้ 240,000 คนนะมารวมตัวกันอยู่ที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงแห่งนี้นะคะ
อยู่นะคะ
ท่านจำคิวของท่านได้นะครับท่านจำคิว
ท่านใดประสงค์จะเข้าห้องน้ำนะคะ ด้านในสนามหลวงของเรามีสุขาเคลื่อนที่คอยให้บริการอยู่นะคะ
เลข1 2 3
ขอขอบคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีนะคะ ที่ได้มาเยี่ยมเยียนเต็นท์เรานะคะ ขอขอบคุณนะคะ ขอความกรุณานะคะ ท่านใดที่ต้องการจะรับบัตรคิวนะคะ ขอความกรุณานะคะ เข้าไปทางด้านรั้วสีเหลืองนะคะ
ยังไม่เห็นนะยังไม่เห็นว่าทุกอย่างก็เจ้าหน้าที่ไม่ว่าในเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องคนเจ็บคนป่วยเรื่องอาหารการกินเรื่องเครื่องดื่มเรื่องอะไรเขาเตรียมการทุกอย่างให้พร้อมอยู่แล้วนะครับ ก็เราไม่ให้เกิดนะครับเราพยายามไม่ให้เกิดเลยเรื่องมิจฉาชีพเนี่ยนะครับถ้าเกิดก็ต้องดำเนินการให้ได้ซึ่งเจ้าที่ตำรวจก็รับไปดำเนินการแล้วนะครับก็ หวังอย่างยิ่งว่า คงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับที่จะทำให้เกิดความเสียหายนะครับในส่วนรวมครับ ครับขอบคุณครับครับโชคดีครับสวัสดีครับ
ขอทางนะครับขอทางครับซ้ายขอทาง